ไซดักมนุษย์ก็คือ กับดักที่ทำให้มนุษย์ ทำบาปไปตามกระแสเพราะความไม่รู้ ในยุคโลกไร้พรมแดนที่ต้องระวังให้มาก คือ ได้ยินได้ฟังการว่าร้ายการใส่ร้ายและกับพลอยด่าตามไปด้วย โดยไม่เคยไปดูให้รู้เห็นด้วยตาตนเองเลย บาปชนิดนี้น่ากลัว เพราะทำไปโดยไม่รู้ตัว ย่อมมีโอกาสทำได้มากกว่าคนที่รู้ว่าเป็นบาป ปัจจุบันในโลกยุคไร้พรมแดนการสื่อสารก้าวหน้า ทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์อินเทอร์เน็ต หากเจ้าของสื่อมีใจไม่เป็นกลางหรือเที่ยงธรรม อาจจะใช้สื่อสร้างกระแสให้มหาชนเข้าใจผิด ทำให้มหาชนคล้อยไปตามกระแส ร่วมสามัคคีทำบาปไปด้วยกัน เทคโนโลยีการสื่อสารเหล่านั้นก็จะกลายเป็นไซดักมนุษย์นำไปสู่อบายโดยไม่รู้ตัวการหลงเข้าใจผิดเชื่อไปตามข่าวลือโดยไม่ได้พิจารณาสอบสวนให้รู้เห็นด้วยตนเอง และวิพากษ์วิจารณ์ไปตามกระแสนั้น ไม่ได้มีเพียงในปัจจุบันนี้เท่านั้น แม้ในสมัยพุทธกาล พระบรมศาสดาเองก็ยังเคยโดนนางจิญจมาณวิกาใส่ร้ายป้ายสี ดังมีเรื่องราวต่อไปนี้นี่ไหมจ๊ะ ในยุคต้นของสมัยพุทธกาลเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้น แล้วก็ทรงเผยแผ่พระธรรมคำสอน พระองค์ทรงได้รับลาภสักการะ และความยกย่องสรรเสริญมากมีพุทธบริษัทและพระอริยสาวกเกิดขึ้นมากมาย ส่วนพวกเดรัจฉีซึ่งเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนากลับเสื่อมจากลาภสักการะ เพราะคำสอนตัวไม่มีสาระแก่นสารอะไร จึงไม่ได้รับการยกย่องเช่นดังเดิมเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อยในเวลาที่ดวงอาทิตย์อุทัยขึ้น จึงคิดวางแผนทำร้ายพระพุทธองค์ ให้ได้รับความเสื่อมเสีย โดยสั่งให้นางจิญจมาณวิกาสาวกใส่ร้ายป้ายสีพุทธองค์ ให้เสื่อมเสียโดยสั่งว่า น้องหญิง ถ้าเจ้าอยากให้พวกเรามีความสุข เจ้าจงอาศัยความสวยงามของเธอน่ะ ทำให้พระสมณโคดมเสียชื่อเสียง จึงถึงก็ทำให้ลาภสักการะพินาศย่อยยับไปทีเถอะ นางจิญจมาวิกาปริพาชิกาผู้มีความงดงามกรับแผน นารีพิฆาต ท่านทั้งหลายอย่าได้หนักใจไปเลย เรื่องนี้เป็นภาระของดิฉันเอง เดี๋ยวดิฉันจะจัดการเองแล้วก็กลับไป ต่อมาวันหนึ่งเป็นวันที่พวกชาวเมืองเมื่อฟังธรรมของพระบรมศาสดาจบแล้ว ก็พากันเดินกลับเข้าเมืองในเวลาเย็น ส่วนนางจิญจมาณวิกานั้นได้วางแผนอย่างแยบยล ได้เดินออกจากเมือง สวนทางกับมหาชน แสดงการดุจจะเข้าไปหลับนอนภายในวัดพระเชตวัน เมื่อถูกคนทั้งหลายถามว่าจะไปไหน ก็พูดกลบเกลื่อนว่า พวกท่านเนี่ยจะรู้ไปทำไม เขามีวิธี กลบแล้วก็เกลื่อนเกลี่ยไปเรื่อยๆแต่พอรุ่งเช้าผู้บาสกบาสิกาออกจากเมืองเดินทางเข้าวัด ไปถวายบังคมพระบรมศาสดา นางก็ทำทีเป็นเหมือนนอนอยู่ในวัด แล้วก็เดินสวนออกมา เมื่อถูกถามว่าไปนอนที่ไหนมา ก็ตอบว่า พวกท่านจะรู้ไปทำไม เวลาผ่านไปประมาณ2 เดือน มาถูกถามอีกนางก็ตอบว่า ก็นอนอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระสมณโคดมนั่นแหละ จึงทำความสงสัยเกิดขึ้นในกลุ่มของปุถุชนว่าเรื่องน่ะมันเป็นอย่างไรแน่ เวลาผ่านไปได้ 3-4 เดือนก็เอาผ้าพันท่อนไม้ผูกไว้ที่ท้อง ใส่เสื้อผ้าคลุมไว้ แสดงการว่าตนเองได้ตั้งท้องกับพระบรมศาสดา จึงทำให้ปุถุชนเป็นจำนวนมากเกิดความเข้าใจผิดว่า คงจะเป็นจริงอย่างนั้นแล้วก็เกิดวิพากษ์วิจารณ์กันไปอย่างกว้างขวางเลยนี่ ผ่านไป 8-9 เดือนนางจิญจมาวิกาก็เปลี่ยนไม้ใหม่เพิ่มขนาดท้องให้ใหญ่ขึ้น เอาไม้ทุบมือทุบเท้าให้บวม ใส่ชุดคลุมปิดทับเอาไว้ทำประการเหมือนหญิงมีครรภ์แก่ใกล้คลอด ในเวลาเย็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ในวัดพระเชตวัน ท่ามกลางมหาชน นางจึงเข้าไปยืนท่ามกลางพุทธบริษัท กล่าวใส่ร้ายพระองค์ว่า มหาสมณะ พระองค์ได้มัวแต่แสดงธรรม เสียงของพระองค์ได้ช่างไพเราะนัก ส่วนหม่อมฉันได้ตั้งครรภ์จนใกล้คลอดแล้วนะ พระองค์ก็รู้แต่จะอภิรมย์เท่านั้นไม่เคยดูแลครรภ์ของหม่อมฉันเลย ตกลงจะให้หม่อมฉันคลอดที่ไหน พระบรมศาสดาทรงหยุดการแสดงธรรมในทันที และได้ตรัสพระดำรัสที่ทำให้มหาชนต้องสงบนิ่ง อย่างเรียบง่าย เสียงกังวานไพเราะว่า นางหญิง คำที่เธอกล่าวจะเป็นความจริงหรือไม่เนี่ย เราและเธอนั้นน่ะ ย่อมรู้ เธอก็รู้เราก็รู้ นางจิญจมาณวิกาก็แวดกันมาเลย ใช่แล้วมหาสมณะ เรื่องนั้นได้เกิดขึ้นแล้วพระองค์และหม่อมฉันก็รู้แล้ว ในพระอรรถกถาท่านบอกขณะที่มหาชนกำลังสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อาสนังท้าวสักกะจอมเทพเกิดร้อนขึ้นทันที พระองค์ยังทรงตรวจด้วยทิพเนตรก็ทรงทราบเรื่องทั้งหมด จึงดำริว่าเราจะต้องทำความจริงให้ปรากฏ จึงเสด็จมาพร้อมด้วยเทพบุตรทั้งสี่ ทรงบัญชาเทพบุตรทั้งสี่ตัดเชือกที่ท้องพันท้องนางจิญจมาณวิกาให้ขาด เทพบุตรทั้งหลายจึงแปลงเป็นลูกหนู เข้าไปกัดเชือกจนขาด ไม้ที่นางผูกเอาไว้ที่ท้องยังขาดตกลงมากระทบเท้าทั้งสองนางจนเท้าแตก นี่อรรถกถาอาจารย์ว่า แต่ครูไม่ใหญ่ว่านะ เธอคงโกรธจัดไอตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถามว่า เราและเธอต่างก็รู้ใช่ไหม ซ้ำๆแล้วเธอดิ้นเต้น สันนิษฐานว่าไม่น่าจะมีหนูนะเพราะหนูกับผู้หญิงเนี่ย อันนี้เป็นทัศนคติหนึ่ง ของครูไม่ใหญ่นะ มหาชนเห็นดังนั้นพูดว่า นางการกินี เจ้าในใส่ร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยคำไม่จริง แล้วก็พากัน ลดน้ำนาง โดยเอาน้ำในปาก ถมลงไป แล้วก็ฉุดลากออกจากพระเชตวันเลย เมื่อพ้นจากคลองพระเนตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น แผ่นดินก็แยกออกดูดนางลงไปในช่องนั้น นี่แผ่นดินแยก เปลวไฟพุ่งขึ้นจากอเวจีมหานรกไกลมากนะ อเวจีมหานรกนี่ไกลนะ โน่นขุมแปด ที่ตรงนั้นน่ะ แลบมาถึงได้เนี่ย แล้วก็ดูดลงไปเลยดึงดูดวูบลงไปเลย แวบกายหยาบหายแวบ ไปเกิดเป็นกายสัตว์นรก ในอเวจีมหานรก ลาภสักการะพวกเดรัจฉีก็ยิ่งเสื่อมหนักขึ้น แต่ลาภสักการะและเกียรติคุณอันงดงามพระบรมศาสดากลับเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นกว่าเดิม จากเรื่องนี้เราจะเห็นว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะได้เห็นหรือได้ยินมาอย่างไร อย่าเพิ่งด่วนสรุปและเชื่อตามข่าวนั้น เราต้องไปแสวงหาข้อมูลให้มันครบถ้วนอีกทางหนึ่ง โดยการพิสูจน์ด้วยตัวเราเองซะก่อน แล้วจึงใช้ใจ ดวงปัญญาวินิจฉัยว่า ควรจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ดวงปัญญาดีจะได้ไม่เป็นเหยื่อสื่อสีคล้ำพลอยดาผู้บริสุทธิ์ตามๆกันไป หลงตกไปสู่อบายภูมิได้รับความเดือดร้อน เหมือนฝูงปลาที่หลงว่ายเข้าไปในไซของคนหาปลาซึ่งดักไว้ในแม่น้ำสายใหญ่ แต่จะต้องไม่นิ่งดูได้ ต้องลุกขึ้นมาให้ความปกป้องคุ้มครองผู้มีศีลมีธรรม ยกย่องเชิดชูชื่นชมคนดี ช่วยกันเผยแผ่ศีลธรรมอันงดงามให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อคนดีก็จะได้อยู่อย่างสันติสุขต่อไป